ถามได้นะคะ
น้องอันนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอคะมะเหมี่ยวทำไมไม่ดูราคาให้ลูกค้าทำอะไรอยู่
ร้อยหกสิบเก้าค่ะ
อ๋อค่ะ ฉันต้องใช้เบอร์ไหนเนี่ย
ถามได้นะคะ
แม่ค้า ผิวพี่ต้องใช้เบอร์ไหนแนะนำหน่อย
มะเหมี่ยว
อะไรคะ
ทำอะไรอยู่ทำไมไม่มาแนะนำลูกค้า
เอ้า มาค่ะลูกค้าเดี๋ยวหนูดูให้
แม่ค้ากันแดดตัวนี้มีผสมรองพื้นไหม
มะเหมี่ยวทำไมไม่ดูลูกค้า ยืนทำอะไรนะ
ก็ยืนดูลูกค้าอยู่ค่ะ
ให้มาดูแลลูกค้าแนะนำลูกค้าไม่ใช่ให้มายืนดูเฉยๆเวลาลูกค้าถามก็ดูเขาหน่อยสิเห็นไหมเนี่ยเขาเดินมาถามพี่ตั้งหลายรอบแล้ว
เออ
ไปหากินข้าวกินน้ำได้แล้ว
ไม่ถ้าแม่ไม่ยอมรับพี่แต๊กนิวก็จะไม่กินข้าว
นางลูกไม่รักดีฉันนี่ทำทุกอย่างเพื่อแกแต่แกนี่ใฝ่ต่ำจริงๆ
นิว พี่เกิดมาจน เราคงไม่มีวาสนาได้อยู่ด้วยกัน พี่ขอโทษ
อ่ะ โขงอายจะช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้น
ยังไงครับเจ๊อิ๋วจะให้ผมเอาโคงอายไปสู่ขอน้องนิวเหรอครับ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น เจ๊จะให้เธอเป็นตัวแทนโขงอาย
จริงเหรอครับเจ๊อิ๋ว
โขงอายเป็นยาทาหน้ายางที่ชาวสวนยางยอมรับ ใช้แล้วน้ำยางไหลดี จนต้องกลับมาซื้อซ้ำ เธอรู้ไหม คนที่เป็นตัวแทนโขงอายเขาลืมตาอ้าปากได้เลยนะแต๊ก
โขงอาย
นี่เธอรู้ไหมลูกสาวฉันน่ะมีแต่เศรษฐีมาชอบทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยลูกสาวคนเดียวของเธอ เป็นหน้าเป็นตาจริงๆเลยนะ
ใครที่ให้สินสอดฉันถึงสิบล้านฉันถึงจะยกลูกสาวให้
สวัสดีครับผมมาแนะนำยาทาหน้ายางโขงอายครับ
จนๆ ฉันไม่เอามาเป็นลูกเขย ฮะไอ้แต๊กนี่เหรอวิธีหาเงินสิบล้านมาขอลูกสาวฉัน <laughs> ลูกสาวฉันแต่งงานชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้ากระจอก
พ่อหนุ่มเป็นตัวแทนโขงอายเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เอามาให้เจ๊เลยร้อยลัง ที่นี่โขงอายขายดีเจ๊สั่งประจำอยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจ๊พรนี่ก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว เมื่อไหร่ลูกสาวจะแต่งงานสักที ระวังจะขึ้นคานเอานะ
ก็ไม่มีใครหาเงินสิบล้านมากองตรงหน้าฉันสักที
มาส่งของอายครับ
อ้าวเสียวันนี้มาส่งเองเลยเหรอคะ
ฮะนั่นไอ้แต๊ก
ยายพรเธอจะเรียกแบบนั้นไม่ได้นะ นั่นเสียแป๊กเลยนะ
เสียแต๊ก
ผมพร้อมจะไปสู่ขอน้องนิวแล้วครับพร้อมสินสอดสิบล้าน ทีนี้ผมจะเรียกคุณแม่ได้ยังครับ
เอออุ้ยน่าจิจ้าคุณลูกเขยของแม่
เฮ้ยรักนี้สมหวังเพราะของอายช่วย
ซื้อเครื่องสำอางก่อนนะ
ซื้ออะไรนักหนาเครื่องสำอางน่ะ
ก็มันหมดแล้ว
รีบซื้อรีบกลับเสียเวลา
อุ๊ยกิฟน่ารัก
ปากไปก็ไม่สวยหรอกซื้อไปทำไม
อุ๊ยตุ้มหูมีแต่อันสวยๆ
จะเอาอะไรก็เอาเลี่ยงมาก
สูงจังหยิบไม่ถึง
เอาตัวไหนครับเดี๋ยวผมหยิบให้ครับ
อ๋อเอาคู่นี้ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เธอสีชมพูอันนั้นน่ะสวยเธอว่าเราจะใส่เหมือนไหมหยิบให้หน่อย
อยากได้ก็อะไรก็หยิบเอาดิตัวก็สูงอยู่
เอ่อขอทางหน่อยค่ะจะเลือกน้ำหอมค่ะเอาน้ำหอมกลิ่นไหนดีนะ
เชิญครับ กลิ่นนี้เหมาะกับคุณเลยครับน้ำหอมครับ
อันที่จริงน้ำหอมอยู่บ้านก็ตั้งหลายขวดซื้อไปใช้ไม่ได้กี่ครั้งเอง
ธรรมดาหรอกครับน้ำหอมกับผู้หญิงเป็นของคู่กันครับ เรียกอะไรนานจัง
ทำไมก็ยังเลือกไม่เสร็จ
ถ้าเรียกไม่เสร็จเธอเดินกลับเองแล้วกันนะ
ที่กับคนอื่นพูดดีพูดเพราะที่พูดกับเมียนึกว่าจะกินหัวไม่ซื้อละ
น้องคะ
ให้ฉันเป็นหมอเจนนะ
น้องคะ
คะ
น้องคะช่วยพี่เลือกอันนี้หน่อย
เลือกอะไรคะ
พี่อยากได้น้ำยายืดผมค่ะ
น้ำยายืดผมอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ พี่เลือกดูเลยนะคะ
ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะมันมีตั้งหลายสูตรไม่รู้ว่าสูตรไหนเหมาะกับผมพี่
แนะนำยี่ห้อนี้ค่ะ พี่ผมเส้นเล็กเหมาะกับสูตรสีน้ำเงิน
งั้นเอาตัวนี้แหละพี่ฝากถือ น้องๆพี่เอานี้ด้วยกระปุกนึงถือให้พี่หน่อย น้อง อันนี้ด้วยจ้ะที่บ้านสระผมบ่อย
พี่คะใช้ตะกร้าดีกว่านะคะ
งั้นเอาไปคิดตังค์เลยค่ะ
หนู แม่เปลี่ยนสีผมได้ไหม
มันเป็นอะไรคะ
แม่ซื้อผิดสีลูกว่าจะเอาสีดำแต่หยิบไปเป็นสีแดง
ซื้อไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอลูกแม่อยากได้สีดำไปปิดงอก
สีนี้ก็ปิดหงอกได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอยากได้สีดำก็ไปซื้อใหม่
แม่ไม่มีเงินเลยลูกถ้าจะซื้อเพิ่มพอดีจะไปงานแต่งหลานก็เลยจะไปปิดงอก
ไม่มีเงินก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยน
เป็นอะไรชมพู่
ลูกค้าซื้อสีผมแล้วจะมาขอเปลี่ยนค่ะเจ๊
เอ้า ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าสิ
ซื้อไปแล้วก็ซื้อไปเลยสิเจ๊จะมาขอเปลี่ยนทำไม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าจะเอาเป็นสีดำใช่ไหมคะ ไปค่ะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
อะไรของเจ๊
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำเอาน้ำไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะน้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมาสามปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาอะไรของเธอนี่ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน
น้องอยู่นี่มีหมวกคลุมผมอาบน้ำไหม
อ๋อ อยู่ล็อกสุดท้ายเลยค่ะ
ล็อกสุดท้ายตรงไหนอะ อ๋อเห็นแล้ว โอ้ยสิบบาทเองเหรอเอาอันนึง โอ้ย ทำไมมันขาดอ่ะ มันก็ใส่ได้นะแต่ทำไมมันขาดอ่ะทำไมเอาของขาดมาขายให้ลูกค้าแม่ค้า เอาหมวกขาดมาขายเหรอมิน่าเหรอมันถึงสิบบาท
อันนี้มันไม่ใช่หมวกค่ะลูกค้า มันเป็นกางเกงในกระดาษ
เอ้าก็ไม่ได้มีเขียนบอกนี่ว่าเป็นกางเกงในกระดาษ เอาคืนไปเอาเงินคืนมา
ลูกค้าแกะขนาดนี้แล้วทางร้านไม่รับคืนหรอกค่ะ
ก็มันเป็นความผิดของทางร้านตอนมาซื้อก็ไม่มีใครไปแนะนำแล้วป้ายก็ไม่มีเขียนบอกด้วย
ลูกค้าไม่รู้ก็ต้องมาถามสิคะ
ไม่เป็นไรแค่สิบบาท
เอากลิ่นไหนดีนะ พี่คะ
ค่ะลูกค้า
พี่ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรคะ
พอดีไม่ได้ใช้อะค่ะพี่แพ้กลิ่นน้ำหอม
เอ้าเหรอ งั้นพี่ช่วยเลือกหน่อยสิ ไม่รู้จะเอากลิ่นไหนเลือกไม่ถูกเลย
แต่
นะพี่ พี่ว่ากลิ่นนี้เป็นยังไง
อุ๊ย
พี่ดมดูสิ กลิ่นนี้หนูว่าหอมอยู่นะ
อืมมันก็มันก็หอมดีนะคะ
พี่กลิ่นนี้ก็หอมพี่ดมดูสิ
อุ๊ย
พี่ว่าหนูเอากลิ่นไหนดี
มันก็หอมทั้งสองกลิ่นนะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ
งั้นหนูไม่เอาหรอก เดี๋ยววันหลังหนูมาดูใหม่ดีกว่า
ฮะ ค่ะ อันนี้เอาขึ้นนี่เหรอ
พี่นิวอย่าลืมผงซักผ้า
จัดของขวางทางแล้วฉันจะเดินยังไง
ฮะ ซอพันล่า
ใครเหรอมะเหมี่ยว
ซอพันล่า เจ๊บอกว่าถ้าซอพันล่ามาให้ดูแลเป็นอย่างดี
ทางนี้ก็รกแล้วฉันจะเดินเลือกของทางไหนได้เนี่ย
ซอพันล่า สวัสดีค่ะ วันนี้ซออยากได้อะไรคะ
ฉันจะกลับละร้านก็รกเสียอารมณ์
ลูกค้า วี ไอ พี เหรอ เออซอจะกลับแล้วเหรอคะ
ร้านรกขนาดนี้จะให้ฉันหาอะไรคงหาไม่เจอหรอก
ใจเย็นๆนะคะ ซอพอดีว่าจัดร้านใหม่อะค่ะ
ซออยากได้ตัวไหนบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวพวกหนูหาให้
ฉันอยากได้ลิปจิ๋วเบอร์แปด
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอาไว้อยู่ในนี้เลยนะ ได้แล้วค่ะซอรับตัวไหนเพิ่มอีกไหมคะ
พอแล้วเอาแค่นั้นแหละ
ได้ได้ค่ะ คิดเงินที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
เดี๋ยวมะเหมี่ยวไหนบอกซอ วี ไอ พี ซื้อแค่อันเดียวเนี่ยนะ
ซอเขาใช้เงินประหยัด
น้องคะช่วยแนะนำให้พี่หน่อยตัวนี้ใช้ยังไง พนักงานคนนี้เป็นอะไรถามก็ไม่ตอบ ตัวนี้มันหอมหรือเปล่านะ น้องคะสินค้าตัวนี้มีตัวเทสไหม เอ้า ถามสองรอบแล้วก็ไม่ตอบ สรุปจะขายไหมเนี่ย เจ๊คะ พนักงานที่นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ถามกี่ครั้งก็ไม่ตอบ เนี่ย พี่อุตส่าห์ตามมาจาก ติ๊กต็อก เห็นบอกว่าพนักงานแนะนำดีบริการดี
โอ้ยพนักงานคนไหนเนี่ยทำเสียหน้าหมดเลย
ไม่เห็นเป็นเหมือนที่พูดในคลิปเลย
พนักงานคนไหนล่ะคะ ที่ไม่สนใจลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะเรียกมาตักเตือนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดเงินค่ะ
เอ้า เป็นลูกค้าเหรอ นึกว่าพนักงาน
อ๋อค่ะ ลูกค้าค่ะ
พี่คะ อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ เป็นกันแดดค่ะลูกค้า
แล้วมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยกันแดดค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ ช่วยเรื่องอะไร
เป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้น
แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร
อันนั้นคือพวงกุญแจค่ะ ยี่สิบห้าบาท
แล้วครีมยืดผมตัวนี้ใช้ยังไง
ต่อไปลูกค้าจะได้อ่านเอง จะได้ไม่ต้องมาถาม
พี่คะ ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
มีป้ายติดบอกสรรพคุณลูกค้าอ่านได้เลยนะคะ
พี่อ่านให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ ตัวมันเล็กหนูมองไม่เห็น
น้องคะ น้ำหอมอยู่โซนไหนคะ เออ ตรงไหนนะคะ น้อง น้องคะ แล้วแป้งอยู่ตรงไหน ของมีตั้งหลายอย่างชี้มาเลยไม่พูด จะรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน คิดตังค่ะน้อง พนักงานร้านนี้เขาเป็นอะไร
คิดเงินหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ
อุ๊ยร้อยสิบเก้าบาทเลยเหรอ หึ เท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ
ทอนยี่สิบบาทจ้า เอ๊ะ ลูกค้าคะ
มีอะไรคะ
ตัวนี้ไม่ใช่ราคา แปดสิบ นะคะ ที่จริงมัน ร้อยสิบเก้า ต้องขอโทษด้วยนะคะ สงสัยน้องพนักงานติดราคาผิดอะค่ะ
ทำงานยังไงคะถึงติดราคาผิดแบบนี้
อ๋อ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ลูกค้า
ไม่เอาแล้วค่ะ เสียความรู้สึกคราวหลังก็ให้มันรอบคอบกว่านี้นะคะ